ทีนี้เรามาดูมาคัสแรชฟอร์ดกันหน่อยนี่หลายๆคนก็นะสนับสนุนให้ซื้อถาวรจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแรชฟอร์ดเนี่ยให้สัมภาษณ์เปิดใจครับ บอกว่าในความคิดของผมนะ ถ้าเกิดผมทำสิ่งที่ถูกต้องในสนาม แล้วก็เล่นเข้าขากับทีมได้ ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถยิงประตูแล้วก็สร้างโอกาสได้อยู่เสมอ จุดโฟกัสของผมคือการเชื่อมจังหวะกับเพื่อนร่วมทีม จริงอยู่เรามีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคน แต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีทางที่ผู้เล่น สิบเอ็ด คนเดิมจะชนะได้ทุกๆ นัดหรอก เราต้องเล่นกันต่อไปเป็นทีม และแสดงให้เห็นถึงสปิริตนักสู้และความสามัคคี โดยรวมแล้วผมมีความสุขมาก แน่นอนว่าความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญในโลกฟุตบอล และหนทางเดียวที่จะสร้างความมั่นใจได้ ก็คือการฝึกซ้อมให้หนักและเก็บชัยชนะให้ได้ นี่คือชัยชนะที่สำคัญมากๆ หลังจากที่เราแพ้มาในศึกเอลกลาซิโก การกลับมาคว้าชัยชนะเหนือเอลเช่ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น และนัดต่อไปก็จะเป็นเกมสำคัญด้วย เพราะว่าเราจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราจะต้องทำงานให้หนักเพื่อคว้าชัย เราเดินหน้าต่อไปทีละเกม ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้ผมทำหลายอย่างได้ดีขึ้น และผมก็พึงพอใจกับการเริ่มต้นของตัวเองด้วย เราต้องรักษาการเล่นเป็นทีมแบบนี้ต่อไปอ่านี่บอกว่าตอนนี้ก็ดีนะ แต่ผมสามารถดีขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ ในเกมเอลเช่เนี่ยมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ ก็คือจังหวะที่แรชฟอร์ดเนี่ยเปลี่ยนตัวออกนะครับ ก็แฟนๆที่สนามมอนจูอิกเนี่ยได้ลุกขึ้นปรบมือนะเขาเรียกว่า standing ovation ให้กับแรชฟอร์ดด้วยนี่ก็เห็นสื่อต่างๆ เอาเรื่องนี้ไปเล่นกันอ่าก็ถือว่าแรชฟอร์ดได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลของบาร์ซ่า